การจัดตั้งศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานปปช.นะครับว่ามีการประเมินสภาวะการทุจริตเพื่อให้สามารถป้องปรามและลดปัญหาการทุจริตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม 2565 จนถึง 30 กันยายน 2566 นะครับสามารถขับเคลื่อนงานด้านการป้องปรามการทุจริตโดยมีรายละเอียดตั้งแต่ เปิดเรื่องมานะครับเปิดศูนย์มามีทั้งหมด 1,360 เรื่องด้วยกัน โดยสำหรับข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับการทุจริตที่เข้ามายังศูนย์แห่งนี้นะครับจะมี 5 กลุ่มด้วยกันเขาจะแยกออกเป็น 5 ประเภทนะครับประเภทแรกครับคือเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างระบบสาธารณูปโภค ตรงนี้ครับเป็นกรณีขอให้ตรวจสอบกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างหรือว่าโครงการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคเนี่ยจำนวน 985 เรื่อง step ที่2ครับเป็นเรื่องของการทุจริตต่อหน้าที่นะครับการแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบ 212 เรื่อง ประเด็นที่3ครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติครับกรณีขอให้มีการตรวจสอบเจ้าพนักงานของรัฐดำเนินการเกี่ยวกับทรัพยากรสาธารณะไปแสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย 118 เรื่อง แล้วข้อ4ครับการเรียกรับทรัพย์สินเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานของรัฐนะครับเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด 42 เรื่องครับแล้วก็ข้อที่5ครับคือร่ำรวยผิดปกติสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติตามหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ 3 เรื่องครับท่านนี้ครับเมื่อมีการรวมในส่วนของงบประมาณโดยคำนวณเฉพาะนะครับงบประมาณโครงการที่ทางศูนย์ได้เข้าไปตรวจสอบเพื่อป้องปรามระงับยับยั้งความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับรวมมูลค่างบประมาณตรงนี้ครับอยู่ที่ 131,462 ล้านบาท
โอ้โห
นะครับก็ถือว่าโอ้โหเป็นงบตรงนี้คือเอาไปทำประโยชน์อื่นๆเนี่ยได้อีกเยอะเลยนะครับเป็นแสนล้านเนี่ย
นี่ผมดูตัวเลขหลัก 0 0 0 0 0 0 นี่ตาลายเหมือนกันนะ นี่คือเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามระงับยับยั้ง
ก่อนที่เหตุจะเกิดเนี่ยก่อนที่จะสูญเงินเป็นแสนล้านเนี่ยคือเขาไปเคลียร์ก่อน
จากเรื่องของการ โอ้โห
เนี่ยพันกว่าเรื่องนะครับ
โอ้โหนี่ถ้าหลุดไปนะ
โอ้โห
ครับภาษีพวกเราทั้งนั้นเลย
ใช่
นะครับก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับบางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยมีน้อยก็ต้องพวกเรานี่แหละนะครับแจ้งเบาะแสเข้าไปป
<laughs> ครับผม อืม ใช่
ปช.ตอนนี้เขาก็มีหลายช่องทาง
ครับผม
แล้วก็ข้อมูลที่แจ้งเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นความลับนะ
ถูกต้องเลย
ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนเปิดโปงอะไรขึ้นมานะครับ
ครับ <laughs>